พระธาตุเสด็จเกาะองค์หลวงปู่ดู่จนเป็นสีชมพู สาธุชนแห่สาธุ ก่อนฟังข่าว เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารช่องสนุกสนาน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นบุญตาที่ได้ชื่นชมพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว แห่มาเที่ยวชมและกราบสักการะพระธาตุเสด็จเกาะองค์หลวงปู่ดู่จนเป็นสีชมพูไปทั้งองค์ ที่ประดิษฐานภายในพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพรูปหล่อหลวงปู่ดู่ที่มีวัตถุเม็ดเล็กๆ สีชมพู เกาะอยู่เกือบเต็มองค์ พร้อมระบุข้อความว่า เป็นบุญตาที่ได้ชื่นชมบารมีพระโพธิสัตว์ใหญ่ พระธาตุเสด็จองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ณ พระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ชั้นพระนอน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุญอย่างยิ่งที่หลวงพ่อพระคุณปานมีเมตตาให้ถ่ายภาพหลวงปู่ค่ะ ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว และหลังจากภาพและข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ออกไป ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเข้ามากดไลค์ กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเกือบ 5,000 ข้อความ โดยส่วนใหญ่จะพิมพ์ข้อความว่า กราบสาธุ และแชร์ต่อไปเกือบ 2,000 ครั้ง ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบพบว่า มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม และกราบสักการะเป็นจำนวนมาก โดยรูปหล่อหลวงปู่ดู่ที่พระธาตุได้เสด็จมาอยู่นั้น เป็นรูปหล่อเนื้อสีน้ำตาลขนาดหน้าตักประมาณ 3 นิ้ว อยู่ในครอบแก้ว ตั้งอยู่บนหลังรูปปั้นช้างสีทอง ภายในพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นายสราญ จันทรคิด ไวยาวัจกรวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เปิดเผยว่า รูปหล่อหลวงปู่ดู่นั้น เมื่อหลายปีที่ผ่านมา มีญาติโยมนำมาถวายให้แก่พระอาจารย์ปานมี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เก็บไว้ภายในกุฏิ ต่อมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา ได้เกิดพระธาตุสีชมพูเสด็จมาประทับอยู่กับองค์หลวงปู่ดู่ แรกทีเดียวมีจำนวนไม่มาก ต่อมาก็ได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในความคิดของตนเองเชื่อว่า เนื่องมาจากพระอาจารย์ปรมีเป็นพระที่เคร่งการปฏิบัติ และสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ และตนก็เชื่อว่าหากสาธุชนหมั่นสวดมนต์ ถือศีลภาวนาพระธาตุก็อาจจะเสด็จมาประทับในวัตถุที่เป็นมงคลที่ผู้นั้นครอบครองอยู่ก็เป็นได้ ต่อมาเมื่อพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์สร้างเสร็จ พระอาจารย์ปานมีจึงได้นำมาประดิษฐานไว้ภายในพระวิหาร เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและผู้เลื่อมใสศรัทธาได้กราบสักการะบูชา นายสราญ จันทรคิด เปิดเผยอีกว่า สำหรับท่านที่จะมากราบสักการะสามารถมาได้ทุกวัน และขอให้ผู้ที่จะมากราบสักการะได้มีการแต่งกายด้วยความสุภาพ เหมาะสมให้เกียรติสถานที่ รวมทั้งอยู่ในกิริยาอันสงบ และที่สำคัญต้องทำใจให้สบาย ทำใจให้บริสุทธิ์ ละความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส ก็จะช่วยให้ผู้ที่มากราบไหว้เข้าถึงซึ่งความสุขที่แท้จริงได้